าววันละนิด กินแค่ อาทิตย์ถึงเสาร์ แต่กินเท่าไร มันก็ ไม่เมา ประมาณนี้ครับฟังมาด้วย ลืมแล้ว
ร้องลิเกไปฝากแม่แม่ให้ให้หายคิดถึงหน่อย
ลองแม่แม่ร้องเพลงเอาลิเก
ร้องลิเก
ขอลิเก แต่ตอนนี้ใน TikTok ก็มีอันหนึ่งที่ดังๆอยู่ติดหูเกี่ยวกับเกี่ยวกับเหล้าเกี่ยวอะไรเงี้ย
ซุปตาร์ของเรานี่ได้ทุกอย่างจริงๆ
นี่ผม เมาเหล้า กินข้าววันละนิด กินแค่ อาทิตย์ถึงเสาร์ แต่กินเท่าไร มันก็ ไม่เมา ประมาณนี้ครับฟังมาด้วย ลืมแล้ว
ร้องลิเกไปฝากแม่แม่ให้ให้หายคิดถึงหน่อย
ลองแม่แม่ร้องเพลงเอาลิเก
ร้องลิเก
ขอลิเก แต่ตอนนี้ใน TikTok ก็มีอันหนึ่งที่
ดีค่ะแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับช่องศิลปินบันเทิงศิลปินที่ท่านรักและชื่นชอบ กำลังฮอตเลยตอนนี้นะคะ เยี่ยมมากๆลูกชายสุดหล่อนะคะของเรา ลูกชายแห่งชาตินะคะ หนูร้องลิเกก็เป็นนะคะ ลูกทุ่งก็เป็นหมอลำก็เป็นค่ะ <laughs> กำลังดราม่านะคะ ตำแหน่งนะคะ ลูกทุ่งหมอลำนะคะ ทุกท่านจ๋า แต่หนูก็ทำได้นะคะ ที่สุดของสามโลกเลยคนเก่งคนนี้ หนุ่มน้อยคนนี้เขาน่ารัก มีพร้อมทุกอย่างถึงมีคนรักมากมาย ไม่แปลกเลยแม่แม่เอ้ยนะจ๊ะ หนูน่ารักไปที่ไหนนะคะ บอกว่านะบางทีนะเวลาหนูคุยไลฟ์สดหนูก็จะคุยแบบ เป็นตัวของหนูเองน่ารักนะคะ อยากให้ชอบกินอะไรไม่ชอบกินอะไร อุ้ยเวลาคุยดูหนูคุยแล้ว เรามีความสุข หนูร้องเพลงแม่แม่ก็มีความสุขค่ะ นี่แหละ เขาเรียกว่าคนจะเด่นคนจะดังนะคะ เขาไม่ต้องมีอะไรมากมาย โมเมนต์เป็นตัวของตัวเองนะคะ หยอกคุณแม่แกล้งน้องชายนะคะ มีหมดนะคะ ความน่ารักของเจ้าหนูนะคะ หนูเป็นตัวอย่างที่ดีของคนมากมายนะคะ แม้แต่น้องชายแห่งชาติอีกคนยังเอาพี่ชายเป็นตัวอย่างนะคะ และหนูก็ไม่หยุดที่จะเรียนรู้ แต่แน่ๆคือหนู เป็นขวัญใจแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับทุกรุ่นทุกวัย ไม่ใช่แต่วัยสวนะ ทุกรุ่นทุกวัยนะคะ หนูเป็นตัวอย่างที่ดี นี่แหละลูกชายแห่งชาติของเรา หนูจะก้าวไปข้างหน้าไม่หยุดยั้งนะคะ นี่แหละเขาเรียกว่าคนเรา ไม่ต้องวางตัวเว่อร์หวามนะคะ หนูเป็นยังไงหนูก็กินอย่างนั้น ชอบกินเห็ดเผาะนะคะ ชอบกินอะไรนะลิ้นวัวนะคะ <laughs> แต่หนูแพ้อึ่งนะคะ มาฟังต่อนะคะ ลูกชายที่น่ารักของแม่อังพ่อตายแล้วก็น้าป๋าและแม่แม่นะคะลมใต้ปีกทุกท่านนะคะ รวมถึงแอดย่านะคะ ติดตามหนูมานานนานนะคะ แต่เพิ่งมาทำคลิปของหนูนะคะ หนูน่ารักนะคะ มีนะคะเหนียวเป็นตัวอย่างนะคะ ที่น่ารักถ้าไม่มีนะคะ หนูบอกว่า
เมาเหล้า กินข้าววันละนิด กินแค่ อาทิตย์ถึงเสาร์ แต่กินเท่าไรมันก็ ไม่เมา ประมาณนี้ครับฟังมาด้วยลืมแล้ว
ร้องลิเกไปฝากแม่แม่ให้ให้หายคิดถึงหน่อย
ลองแม่แม่ร้องเพลงร้องลิเก
ร้องลิเก
ขอลิเก แต่ตอนนี้ใน TikTok ก็มีอันหนึ่งที่ดังๆอยู่ติดหูเกี่ยวกับเกี่ยวกับเหล้าอะไรเงี้ย นี่ผม เมาเหล้า กินข้าววันละนิด กินแค่ อาทิตย์ถึงเสาร์
น่ารักมากเลย inner มากเลย
แต่กินเท่าไร มันก็ ไม่เมา ประมาณนี้ครับฟังมาด้วยลืมแล้ว
ร้องลิเกไปฝากแม่
แล้วก็คือเขาทุ่มเทให้เราจริงครับ
อยากขอบคุณใครเป็นพิเศษไหมสำหรับรางวัลนี้
โอ้โหครับ ทุกคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องเลยก็ก็จะเป็นทางค่ายนะครับแล้วก็ทางแม่แฟนๆนะครับทางไมหมดนี่นะครับสำคัญที่สุดคือเป็นเป็นแฟนครับผมที่ร่วมตั้งหน้าตั้งตาโหวตกันตั้งแต่เช้ายันมืดนะครับประมาณไม่ได้ทำอะไรเลย
ความรู้สึก
คือดีใจแล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติมากครับกับรางวัลนี้เพราะว่ามันไม่ได้มาแค่แบบว่า คณะกรรมการอ่ะเป็นแบบว่า แม่แม่เป็นแฟนร่วมกันตั้งใจโหวตให้เราอะไรอย่างเงี้ยถือว่าซาบซึ้งที่ว่าแม่แม่เขาตั้งใจแล้วก็ คือเขาทุ่มเทให้เราจริงครับ
อยากขอบคุณใครเป็นพิเศษไหมสำหรับรางวัลนี้
โอ้โหครับ ทุกคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องเลยก็ก็จะเป็นทางค่ายนะครับแล้วก็ทางแม่แฟนๆนะครับทางไมหมดนี่นะครับสำคัญที่สุดคือเป็นเป็นแฟนครับผมที่ร่วมตั้งหน้าตั้งตาโหวตกันตั้งแต่เช้ายันมืดนะครับประมาณไม่ได้ทำอะไรเลย ไม่ไม่ทำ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 แล้วก็มาโหวตให้เรานะครับขอบคุณมากเลยครับ
มันเป็นแรงผลักดันให้เราแบบมีกำลังใจ
แน่นอนเป็นแรงผลักดันที่ที่ดีเลยแหละในการที่ทำให้เราแบบว่าตั้งใจทำงานเพราะว่าทุกวันนี้ การทำงานของเราแต่ละงานเวลาไปไปเวทีอ่ะมันขับเคลื่อนด้วยความสุขแล้วก็เขาเรียกว่าพลังที่แม่เขาส่งให้ต้อนรับเสียงตบมือเสียงกรี๊ดอะไรอย่างเงี้ยทำให้เรารู้สึกว่ามีไฟในการทำงานมากขึ้น
ล่าสุดเลยครับคอนเสิร์ตใหญ่ขายบัตรหมดภายในหนึ่งนาทีครับ
จริงเหรอ จริงปะเนี่ย
จริงปะล่ะใช่ไหมใช่ไหม
เฮ้ยเพิ่งรู้จริงป่ะจริงป่ะ ผู้จัดการจริงไหมเนี่ย เฮ้ยหมดแล้วเหรอ
ไม่หมดแล้ว
เฮ้ยเพิ่งรู้
เอาแล้วอุ้ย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 
ไม่เพิ่งรู้
อุ้ยเป็นไงความรู้สึกเป็นไงดีใจไหม
เฮ้ยอยากจะร้องไห้
เอออุ้ย
แต่ไม่ร้องไม่ร้องเออเพราะแต่งแต่งหน้ามานาน
ไม่ร้องไม่ร้อง ดีใจเป็นไงบ้าง
อืมดีใจครับดีใจครับคอนเสิร์ตใหญ่ The ไรอันคอนเสิร์ต สิบสอง กรกฎาคมนี้นะฮะ บัตรหมดแล้ววันนี้อ่าเพิ่งทราบมาเพิ่งทราบมาบัตรหมดแล้ววันนี้นะครับยังไงขอบคุณทุกคนที่
เออ
support แล้วก็ซื้อบัตรเลยนะครับใครที่ ยังไม่ได้ซื้อบัตรไม่ต้องเสียใจไปนะครับเดี๋ยวหนูมีเก็บไว้ห้าใบเดี๋ยวปล่อยให้ เออเราต้องหาตังค์เข้าบ้านบ้างอ่ะ
แบบนี้จะไปคุยกับผู้ใหญ่ไหมครับว่าจะมีการเพิ่มลงเพิ่มรอบอะไรอย่างเงี้ย
เห็นเขาพูดอยู่ว่าอยากจะเพิ่มรอบแต่ว่าหนูก็บอกว่าเอ้ยพี่จ๋าขอรอบแรกให้รอดก่อนดีไหม
ถ้าเรา
ใช่ดีไหมเอารอบแรกก่อนดีเนาะเอารอบแรกก่อนดีกว่า
เราคิวคิวเราได้ใช่ไหม
ถ้าเกิดว่ายื่นมาอะไรก็ได้
อ่า
แต่ว่ามีการ
แต่ แต่ขอให้รอบแรก
ไปก่อน
ผ่านไปด้วยดีก่อน
แฟนๆจะได้เห็นอะไรพอ spoil ได้หรือยังอ่ะ
แฟนๆจะได้เห็นในคอนเสิร์ตแน่นอนว่าเห็นหนูแน่นอน อ่าเห็นหนูหนึ่งแล้วทีนี้ปกติเวลาไปงานข้างนอกจะไม่ค่อยเต้น ซึ่งคอนเสิร์ตนี้ก็ ก็ไม่ค่อยเต้น
อะไรครับเนี่ย
ก็เต้นมีเต้นมีเต้นซึ่งพ่อแม่หลายคนอยากให้เป็นแบบนั้นเอออยากให้เต้นแบบว่าเฮ้ยเลอันทำไมดูเพ้อดูเขินเลยไม่เต้นอะไรเงี้ยเต้นเดี๋ยวมีเต้นแน่นอน
แล้วเซอร์ไพรส์อะไรอีกครับนอกจากเต้น
ไม่บอกหรอกนะเราก็ไม่รู้รู้แค่นี้
เต้นได้แล้วจะเต้นได้แล้ว
ฮะ
ไหนจะเต้นได้แล้ว
เออจะเต้นได้แล้วถ้าอยากรู้ว่าเต้นได้แล้วก็ซื้อบัตรมาสิ
แล้วเราซ้อมไหม ซื้อได้ไงอะบัตรหมดแล้วอะไรนะ
ซ้อมตรงไหนแล้ว หืม
บัตรหมดแล้ว
บอกว่ามีเก็บไว้ห้าใบไง
ประมูลไหมประมูลไหมบัตรเนี้ย
รอก่อนรอเดี๋ยวเฮ้ยยังคำสั่งเกินนั้นแล้วเงินเข้าช้าขอนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
เออ มันมันในระมิดเป็นเวิร์กพอยต์เป็นไอ้นี้ด้วยไหมคอนเสิร์ตคอนเสิร์ตด้วยไหม
ใช่ครับเวิร์คพอยท์ทำเป็นบิ๊กฮอล
โอ้ย
อุ้ยนี่คือไม่รู้เหรอ
ไม่รู้เลยไม่รู้ไม่รู้
เวิร์คพอยท์ทำบิ๊กฮอลครับที่
เอ อ
เป็นเป็นครั้งแรกเลยครับบิ๊กฮอลของที่นี่นะครับแล้วก็เดินทางสะดวกด้วยที่จอดรถก็กว้างขวางวิสัยทัศน์ดีงามยอดเยี่ยมนะครับมีอาหารการกินพร้อมนะครับถึงจะบูดไปบ้างแต่ก็พอทานได้
แล้วแฟนๆต้องเตรียมตัวมาไงนะมาดูคอนเสิร์ต
ก็แต่งตัวให้สวยแต่งหน้าให้สว่างเพราะกล้องจับได้ทุกคนนะครับเพราะว่าเวลาขึ้นจอมอนิเตอร์เนี่ยจะได้โอ้โหคือมันจะได้เห็นภาพชัดทาลิปให้แดงนะครับแต่งชุดยังไงก็แล้วแต่ให้ให้เด่น ให้เขาเป็นตัวเอง
ลูกกิ๊กคุณไง
อ้าวไม่ใช่เขากิ๊กศิลปินฝั่งเขาฝั่งนู้นไม่เกี่ยวกับเรา
เอาเป็นยังไงบ้างวันนี้เป็นรูปเป็นร่างแล้วคอนเสิร์ตใหญ่ครั้งแรกในชีวิตเรา
คอนเสิร์ตใหญ่ครั้งแรกครั้งนี้คือ คือเราก็ตื่นเต้นแต่แรกว่าเออผู้ใหญ่มาบอกเราว่า เนี่ยไอ้อันเดี๋ยวมาคอนเสิร์ตใหญ่นะบอกเฮ้ยมันจะออกมารูปแบบไหนอะไรเงี้ยพอได้ไปนั่งคุยนั่งอะไรแล้วก็มีความตึงเครียดนะฮะเขาก็ด่าข้ามหัวไปข้ามหัวมา ใช่ก็มันยังไม่ลงตัวแต่ตอนนี้โอเคละโอเคละเหลือซุ่มซ้อมให้ให้เต็มที่แล้วก็พร้อมที่จะให้ทุกท่านได้สดับรับฟังอย่างเต็มเปี่ยม อ่า
ขอบขอบคุณอะไรแฟนๆ
ใช้คำเป็นคนลูกทุ่งไงคนลูกทุ่ง
ขอบคุณอะไรแฟนๆเลยครับลมใต้ปีกของคน
ขอบคุณลมใต้ปีกทุกทุกกำลังเลยนะครับ ที่ช่วยให้พยุงหนูได้ขึ้นลอยสูง สู่ฟ้าอันไกลโพ้นนะครับจนถึงที่นี่บินจากเวิร์คพอยต์มาถึงนี่เลยนะ บินมาไกลมาก บินมาไกลมากเลยขอบคุณมากๆเลยครับ
เขาบินได้ไกลกว่านี้นะ
ใครใครใครบิน
เขาบินได้ไกลกว่านี้
ดีงามเลยขอเป็นอย่างนั้น ต้องเป็นปีกแล้วเป็นเครื่องบินขอเป็นเครื่องบินนะมันเมื่อยต้องกระพือบ่อยๆอ่ะ เข้าใจปะขอเป็นปีกแบบปีกเหล็ก ขอบคุณแม่ๆทุกๆคนครับ แล้วก็ เอ ซี ที่ไม่ได้มาเจอกันอยู่ที่ต่างประเทศด้วยอะไรเงี้ยก็ขอบคุณมากๆครับยังไงเดี๋ยวถ้าคอนเสิร์ตรอบนี้ออกมาดีรอบแรกก็จะมีรอบสอง ครับผมอ่าแต่อย่าคาดหวังว่าจะมีรอบสองเอารอบแรกก่อน
ขอบคุณ
รอบแรกก่อนอ่าขอคุยกับผู้ใหญ่ก่อนเพราะว่าคุยแต่ละครั้งก็เป็นเป็นเรื่องยาก เรื่องเงินเรื่องใหญ่ ได้
เพราะว่าเราต้องเก็บเงินสร้างบ้าน
เก็บเงินสร้างบ้านครับผม เรื่องเงินขอพูดน้อยนิดนึงแล้วกันนะ
คุณไรอันขออนุญาตยินดีย้อนหลังกับการเรียนจบเป็นยังไง
โอ้ขอบพระคุณมากครับ นี่สั่งพวงมาลัยไปร้อยกว่าพวงแล้วอ่าไม่ได้ไหว้อาจารย์ไหว้เพื่อน ไหว้เพื่อนจบกับเพื่อนจริงๆจบกับเพื่อนจริงๆเพราะว่าเพื่อนๆนี่ support เต็มที่ตั้งแต่แบบ เป็นเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เขาเป็นเป็น